ผู้ชมเรามีคลิปไวรัลคลิปหนึ่งให้ดูฮะเป็นแม่ค้าคนหนึ่ง
อะไรฮะ
ค่ะ
ขายของแล้วก็แกมีเพลงติดตัวด้วยนะเพลงประจำตัวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ10 บาทหรือว่าเท็นบาทนั่นแหละ
อืม
12 ล้านวิวแล้วอะ
เฮ้ย
10 บาท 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 ยูฮูยูฮู coconut โดนัท กะหรี่ปั๊บโดนัทบ้าบิน10 บาท Thank you very much ยูฮู what you want? ยูฮูยูฮู อร่อยขายไม่แพง10 บาท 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 10 บาท
วันนี้ต้องมา เท็นบาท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 
10 บาท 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 เนื้อเพลงมีแค่นี้ฮะ12 ล้านวิวตอนนี้น่าจะเพิ่มมากกว่านี้แล้วคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
ค่ะ
ฝรั่งคนไหนเพิ่งมาไทยและพูดไทยได้4คำ
อันนั้นคือ
คาริยูไน
อะฮะ
คาริยูไน
อ๋ออยู่สระบุรี
คา ริพับคาริ
สระบุรี
อ๋อสระบุรี
ของดีของดัง
คารีปับคารีปับที่นี่มีครับ
อ๋อเหรอ
คุณยายคนนี้ฮะเขาชื่อว่าคุณยายมาดามยูฮู ยูฮูหรือยูฮูไม่รู้นะ
ไม่เป็นไร
เออ
เวลาขายเนี่ยแกมีทั้งโดนัทมีคารีพับมีบ้าบิ่นชิ้นละ10
อาๆๆ
บาทเองไม่ซื้อได้ไงโอ้โหคุณผู้ชมราคาดีเหลือเกินอยู่บนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลครับนักท่องเที่ยวก็เลยแวะมาอุดหนุนกันต่อเนื่องเลยเท็นบาท
โอ้
เท็นบาท เท็นบาทเท็นบาทเท็นบาท
เทนบาทเทนบาทเทนบาท
3 วันครับคนดูเกิน10 ล้านวิวแล้วค้อมเมนต์โอ้โหมาเรื่อยๆ
โอ
6,000 กว่าข้อความส่วนใหญ่ก็มาชื่นชมความน่ารักของมาดามยูฮูนะฮะ นอกจากนี้ยังมีคลิปตอบกลับคนที่เข้ามาแนะนำว่าอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยว โดยในคลิปนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่ามาดามยูฮูเนี่ยไม่เคยเอาเปรียบใครนะบางคนซื้อ10 บาท20 บาทคุณยายแถมให้ด้วย
อา
หรือลูกค้าบางคนยื่นแบงค์พันมาให้
ค่ะ
คุณยายบอกเอาไปกินก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวมีเงินมีแบงค์ย่อยเมื่อไหร่ค่อยเอามาจ่ายทีหลัง
เออ โอ๊ย น่ารักจังเลยอะ
น่ารักน่ารักนี่แหละครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องอัดแล้วน้ำแข็ง
เออ
นะ เท็นบาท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 
เต็นบาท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 
พี่ไม่เริ่มอะไรก่อนเลยเหรอพี่จะตามเขาอย่างเดียวเลย
ไม่มีนะครับอะไรนะฝรั่งมาพูดว่าไงนะ
คาริโอนาย
อ๋อเครื่องแกง
เออ
เครื่องแกงเครื่องแกง
เคอรี่
เออ
ครับ
แม่ไปได้